Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอทุ่งศรีอุดม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งศรีอุดม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการอ่านเพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชนทุกช่วงวัย ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาประเทศชาติเป็นอย่างยิ่ง กรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้สนองพระราชดำริและปณิธานแห่งเจ้าฟ้านักอ่านของไทย โดยได้มีนโยบายส่งเสริมการอ่านแก่ประชาชนทุกช่วงวัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอทุ่งศรีอุดม จึงเล็งเห็นความสำคัญของการอ่านทุกช่วงวัยในรูปแบบการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยห้องสมุดประชาชนอำเภอทุ่งศรีอุดม สกรระดับอำเภอ สกรระดับตำบล และภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ดำเนินการจัดกิจกรรมในรูปแบบที่หลากหลาย และคำนึงถึงผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกช่วงวัยได้อย่างเหมาะสมดังนี้ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ณ ห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาดตำบลโคกชำแระ โดยมีกิจกรรมนำหนังสือออกให้บริการให้แก่นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทุกช่วงวัย กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่บ้านหนังสือชุมชน โดยส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในชุมชนแต่ละตำบล เช่น บ้านหนังสือชุมชน ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้งห้าแห่งในเขตพื้นที่ให้บริการ โดยจัดกิจกรรมจัดมุมหนังสือไว้สำหรับให้บริการแก่ประชาชนที่เข้ามาใช้บริการ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่าน รถโมบายเคลื่อนที่ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ได้นำรถโมบายเคลื่อนที่ออกให้บริการ และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การวาดภาพระบายสี และการทำพวงกุญแจ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน ได้แก่ โรงเรียน ชุมชน ส่วนราชการ โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การทำสมุดเล่มเล็ก การทำพวงกุญแจ และการวาดภาพระบายสี กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายในห้องสมุด โดยบริการพื้นที่แห่งการเรียนรู้ ดำเนินการขับเคลื่อนภายในห้องสมุด โดยคำนึงถึงกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอทุ่งศรีอุดม จะมุ่งมั่นส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนากิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ในรูปแบบที่หลากหลาย เหมาะสมกับประชาชนทุกช่วงวัย อย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพ เพื่อเป็นพื้นฐานในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นไป